ผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีออกมายืนยันแล้วนะคะว่าผาแต้มและภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ไม่ได้ถล่มตามที่มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าจุดที่ถล่มนั้นอยู่ห่างจากภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ถึงหกกิโลเมตรค่ะ นายชุมพิษเดชรัตน์นายอำเภอโขงเจียมนายจักรินทร์สุทัตโตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มก็ได้นำสื่อมวลชนนะคะเข้าไปตรวจสอบบริเวณทิศเหนือบ้านท่าลงผากระทังตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีจุดเกิดเหตุหินหน้าผาถล่มนายจักรินทร์ยืนยันค่ะว่าภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่บริเวณผาแต้มไม่ได้รับผลกระทบจากการถล่มของผากระทังซึ่งอยู่ห่างจากผาแต้มที่ตั้งของภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ถึงหกกิโลเมตรนะคะ นายจักรินทร์บอกอีกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้เชิญนักธรณีวิทยาและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมาตรวจสอบและหาแนวทางป้องกันภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้มเอาไว้แล้ว นายอำเภอโขงเจียมก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวด้วยค่ะว่าตอนนี้ผาแต้มยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมภาพประวัติศาสตร์ได้เหมือนเดิมนะคะ เรามีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ในพื้นที่ที่จะมาเล่าถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะคุณพยุงศักดิ์การสมเกตอยู่ระหว่างการเข้าพื้นที่ค่ะเพื่อไปตรวจสอบดูว่าบริเวณหน้าผานั้นตกลงเป็นยังไงบ้างจุดที่ถล่มเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้พร้อมรายงานทางโทรศัพท์เข้ามาแล้วนะคะคุณพยุงศักดิ์คะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเกมสอนครับและผู้ชมทางบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน ใกล้กับในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับบริเวณหน้าผานะครับที่มีภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะครับ สี่พัน กว่าปีนะครับ ซึ่งที่หน้าผาผนังถ้ำนะครับซึ่งกรมศิลปากรได้ทำการขึ้นทะเบียนโบราณสถานไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับจากที่ผมตรวจสอบด้วยสายตานะครับ ก็จุดนี้ไม่ได้ เกิดการถล่มมากนะครับตรงกับตามที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้นะครับและผมก็ได้สอบถามกับนายนครินทร์นะครับสุทัศโตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับก็ยืนยันมาว่าจุดที่ผาถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับคือผากระทังครับอยู่ห่างจากบริเวณที่มีภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ผาแต้มประมาณ หก กิโลเมตรครับ ซึ่งได้จัดทำป้ายเตือนระวังหินหล่น นำไปติดในบริเวณจุดเสี่ยงแล้วครับ ทั้งนี้นะครับหัวหน้าอุทยานนะครับก็บอกกับผมว่าก่อนเกิดเหตุผาถล่มนะครับในช่วงเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มก็ได้สังเกตเห็นแล้วว่ามีการผุกร่อนของชั้นหินบริเวณภาพเขียนสีนะครับจึงได้ทำหนังสือประสานขอผู้มีความรู้ ด้านธรณีวิทยามาตรวจสอบครับและก็ได้ประเมินความเสี่ยง พร้อมกับขอคำแนะนำในการแก้ไขปัญหานะครับ ขณะที่ เมื่อไม่นานมานี้นะครับนักธรณีวิทยานะครับจากส่วนกลางนะครับก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วนะครับที่ผาแต้มที่มีภาพเขียนเบื้องต้นก็พบว่ามีรอยแตกของชั้นหินเป็นบางจุดนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดถล่มอยู่หลายจุดเหมือนกันครับจึงแนะนำให้เฝ้าระวังและมีการ มาขอไปครับและมีมาตรการด้านความปลอดภัยป้องกันกรณีหินถล่มนะครับ ส่วนจุดที่ผาถล่มนักธรณีวิทยานะครับก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับโดยสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นธรณีพิบัติ พิบัติภัยนะครับประเภทหินถล่ม เพราะผากระทังที่เป็นหน้าผาหินทรายชั้นหนานะครับที่รองรับน้ำหนักด้วยชั้นหินดินดานนะครับมีสภาพแตกร่อนง่ายเมื่อชั้นหินดินดานนะครับที่รองรับน้ำหนักหินทรายผุนะครับทำให้น้ำหนักเสียสมดุลจึงเกิดถล่มลงมาครับคุณเขมสรครับ
ค่ะเอาละค่ะสอบถามจากคุณพยุงศักดิ์เท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะ